ดิวาลี เทศกาลแห่งแสงไฟ ประเทศอินเดีย ดิวาลี ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งคือ ดิปาวาลี ถือเป็นเทศกาลที่สำคัญและมีสีสันที่สุดของประเทศอินเดีย โดยมักถูกเรียกขานว่า เทศกาลแห่งแสงไฟ และเป็นที่เฉลิมฉลองโดยผู้คนนับล้านทั่วโลก ไม่เพียงแต่ชาวฮินดูเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชาวเจน ชาวซิก และชาวพุทธก็เข้าร่วมด้วยเช่นกัน คำว่าดิวาลีนั้นมีที่มาจากคำสันสกฤตว่า ดิปาวาลี ซึ่งมีความหมายว่า แถวของแสงไฟ ในช่วงเทศกาลนี้ ผู้คนจะจุดตะเกียงดินเผาขนาดเล็กที่เรียกว่า ดีปา หรือ ดีป้า ไว้ด้านนอกบ้านของตน โดยแสงไฟเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึง ชัยชนะของแสงสว่างเหนือความมืด และความดีเหนือความชั่ว อันเป็นการแสดงออกถึงความหวัง สันติภาพ และความสุขในชีวิตด้วย เทศกาลดิวาลีมีความหมายที่มีความแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคของอินเดีย เช่น ในอินเดียเหนือจะเฉลิมฉลองการกลับสู่เมืองอโยธยาของพระราม หลังจากที่ทรงเอาชนะอสูรรารวณะได้ ส่วนในอินเดียใต้จะเป็นการระลึกถึงชัยชนะของพระกฤษณะเหนืออสูรนรกาสุระ ขณะที่ในอินเดียตะวันตก วันนี้จะเตือนใจผู้คนถึงการที่พระวิษณุส่งกษัตริย์บาลีไปปกครองบาดาล สำหรับชาวเจนนั้น ดิวาลีเป็นวันสำคัญที่ระลึกถึงการเตือนรู้ทางจิตวิญญาณของพระมหาวีระ และสำหรับชาวซิกเป็นการเฉลิมฉลองการเป็นอิสระจากเรือนจำของคุรุฮาโรโกบิน แม้แต่ชาวพุทธในอินเดียก็เข้าร่วมในการเฉลิมฉลองนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าดิวาลีได้กลายเป็นเทศกาลแห่งความเป็นปึกแผ่นและความสุขสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง เทศกาลดิวาลีจะจัดขึ้นเป็นเวลา ห้า วัน โดยในวันแรก ผู้คนจะทำความสะอาดบ้านและซื้อสิ่งของใหม่ๆเพื่อเป็นสิริมงคล ส่วนในวันที่สอง พวกเขาจะตกแต่งบ้านด้วยตะเกียงดินเผาและลวดลายสีสันสดใสที่เรียกว่ารังโกลี วันที่สามถือเป็นการเฉลิมฉลองหลักที่มีพิธีสวดมนต์ขอพรต่อพระลักษมี ตามมาด้วยงานเลี้ยงอาหารของครอบครัว และการจุดพลุดอกไม้ไฟ ในวันที่สี่จะถือเป็นวันปีใหม่ที่ผู้คนไปเยี่ยมเพื่อนและแลกเปลี่ยนของขวัญ และวันที่ห้าเป็นวันสำหรับพี่น้องชายหญิง ได้มาพบปะและแบ่งปันอาหารพิเศษร่วมกัน ไม่ว่าผู้คนจะเลือกเฉลิมฉลองด้วยวิธีการใดๆก็ตาม ดิวาลีก็ยังคงส่งมอบข้อความอันทรงพลังเดิมเสมอ นั่นคือ ชัยชนะของแสงสว่างเหนือความมืด และความดีเหนือความชั่ว สุดท้ายนี้ดิวาลี เป็นโอกาสที่ทำให้ทุกคนได้กลับมาทบทวนชีวิต และเชื่อมต่อกับความดีในตัวเอง พร้อมกับแสดงความกตัญญูต่อสิ่งที่มีทุกคนด้วย การเฉลิมฉลองเทศกาลครั้งยิ่งใหญ่นี้ มีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน